คำเตือนรายการนี้เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมด้วยนะครับ
พร้อมยัง
อืม
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วครับกับทีมงานกระชังแตกแดกไม่เลิกนะครับวันนี้เรามาตกปลากันที่ไหนนะเบส
ไม่ท้อ
แม่ท้อ
อืม
แหม เรานี่ไม่คิดจะไปอ่างไหนแล้วใช่ไหม
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
อืม
ยึดติดอยู่กับแม่ท้อ
<laughs>
วันนี้เราก็มากันสองคนป๊อกไม่ได้มาป๊อกพอดีป๊อกติดงาน วันนี้เราก็จะมาตกปลาหน้าดินเหมือนเดิมนะครับ จะมาลองดูว่า วันนี้ เราเราไม่ได้มาทางนี้นานมากเบสไม่เคยมาเลยทางเนี้ย ทางนี้มันเขาเรียกว่าเกาะสวรรค์ เป็นเกาะสวรรค์นะครับเราอยู่หน้าห้องน้ำกันเลยนะครับหน้าห้องน้ำเลย นอนนอนนอนกับห้องน้ำเลยวันนี้เพราะว่าเกาะมันเพิ่งขึ้นแล้วก็ลุงวีบก็ เพิ่งโทรหาว่าเฮ้ย
อืม
มันเข้าได้แล้วเราก็เลยเข้ามากัน วันนี้เราก็จะลองมา ไม่รู้ว่าปลาอะไรกินเราก็เอาปลานั่นนะ
อืม
ปลาหมอ
เอาไปทำอะไร
ก็วันนี้ก็ เดี๋ยวเราลองไปรับชมดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกัน เรามาวันนี้เรามากัน สองวันหนึ่งคืน
อืม
สองวันหนึ่งคืนนะครับ ก็ ยังไงก็ให้ขอให้ทุกคนช่วยกัน รับชมติดตามด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
ล้างกัดไหม ฮะ ไปที่ไปที่ ไม่รู้สึกเลย ไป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 รถ
โอ้โห
เราจับไว้เฉยๆนะ
อื้อหือ
อากาศ
อ้าย
เห็นไหม อ่ะ
อืม มามามาไหม ยังสามาเลยเบส
ไม่ก็มันปล่อยมันเยอะกันแหละ
ปล่อยไม่ได้นี่ปล่อยไม่ได้ เอาเอาขันไป รถครับท่านผู้ชม อยู่เฉยเลยอยู่เฉย อยู่เฉยนะอยู่เฉยนะ อยู่เฉย เออไปอยู่ที่นั่น ตักได้ทีเดียวไงเบสตักทีเดียว เดี๋ยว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 นะ เย็นอีกทีเดียวอีกทีเดียว ไหนวะนี่ปลา ไหนปลามันร้อยอยู่ นะแล้วกันนะ โอ้ยก ว้าวว้าวว้าว พอจะได้ นี่นะครับท่านผู้ชมมาแล้วโอ้ย เล่นให้ตาย มาแล้วนะครับยี่สก เยี่ยมเยี่ยมฝากไปด้วยนะครับกับ ลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกของเรานะครับ โอ้ย
โอ้แหวกขึ้นได้
ก็จะขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม
ตัวหนักด้วย
โอ้โห หอบหอบเลยหอบเลยเล่นในเบสหอบเลย
กว่าจะยอม
ก็จะยอมได้นะครับท่านผู้ชม
ใช่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าตัวนั้นใช่ไหม
อืมเท่าๆกันเบส
อืม
แม่ท่านผู้ชมไหม
ได้นี่ทั้งนั้นละ
หอบหอบ ตัวแรกของวันเลยนะครับวันนี้
ตัวสั่นนั่นละ
มือมือไม้สั่นเลยท่านผู้ชม นี่นะครับ โอ้ย สายสวยเลยนะครับโอ้โหแต่ดึงยากมากโอเคครับผม นี่ไง เดี๋ยวอะไร ไวๆจะสนับสนุนเราอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งนะมึงใช่ไหมไม่ได้ <laughs> คลิปคลิปไม่ดังคลิปไม่ดังเสียงดังไม่ได้เว้ยเสียงดังก็ได้ไอ้เนี้ย ไม่จะเป็น
เอาดึงละ
ฮะ
เอาดึง
อืม การที่เรามาถ่ายคลิปแบบ มันก็เป็นการที่เราทำให้ทุกคนเห็นว่าการตกปลา มีความสุขนะฮะ เออ การตกปลามันไม่มีคำว่าเฮ้ย ไอ้เฮ้ยปลาไม่ได้ว่ะ นี่คือคนไม่ได้รัก ไม่ได้รักในการตกปลา
มาพักผ่อน
เออมาก่อนเสียตังค์มาเท่าไหร่เสียตังค์มาเป็นพันสองพัน บางคนก็ว่าเฮ้ย มึงมาตกปลาเนี่ย มึงได้อะไรเนี่ย เสียตังค์มาสองพันสามพันมึงไม่ไปซื้อ
ได้ป่ะ
ในตลาด ง่ายใช่ไหม
อืม ง่ายกว่า
มัน จะบอกเลยมันไม่มีความสุข บางคนหัวแดดก็ร้อนอะไรก็ร้อน แต่ผมจะอยากจะเล่าให้มึงฟังเนี่ยคนที่รักในการตกปลาจริงนะ เขาก็อยากจะแบบ มาเนี่ยมาชมธรรมชาติเนี่ยอะจริงๆนะมาดูธรรมชาติสายน้ำเนี่ย มัน ถล่มจิตใจเรารู้ป่ะ เฮ้ยเนี่ยชีวิตคนตกปลาก็นะ เสียตังค์มาแยะเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อ ได้ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ไม่น้อยหรอกตกปลาเนี่ยความสุขเยอะแยะ ได้ความรู้ความรู้ตรงไหนได้ความรู้ว่าปลากินยังไงปลามีกี่ชนิดปลากินยังไงเนี่ย ถามหน่อยคนไปซื้อในตลาดมีไหมไอ้ที่เอ๊ะปลานี้มันกินยังไงอ่ะไม่มีเราที่ได้ความรู้ทั้งหมดถูกป่ะ เออ เฮ้ย เผื่อนี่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 อะไรอะไรเด็ด ไวๆสำเร็จรูป ไวๆสำเร็จรูป เผื่อเผื่อเขาจะสนับสนุนเรา <laughs> มึงจะเล่านิทานมึงฟังหรอวะ ไม่เอา มึงนี่มึงไม่ฟังนิทานกู เนี่ยกูเล่าให้ฟัง แต่ที่เรารู้อะ มีฝนตกน้ำตายเมื่อวานตรงนี้
มันตกเมื่อวาน
เออ
เมื่อวานก็นึกว่าทำไมเรือวิ่งกันเต็ม
ไง
เออ
ไม่ไปช่วยเขางมอ่ะ
ตรงนู้นก็วิ่งมา
เออ
ว่าถึงเรือเต็ม
อืม กูจะ
ไม่กล้าลงน้ำน่ะ
กูจะเล่าเรื่องคนไทยกับ ญี่ปุ่นฝรั่งให้ฟัง ญี่ปุ่นนี่เป็นไอ้นี่เลยเบส เป็นเขาเรียกทำตึกใหญ่ๆอ่ะเป็นอะไรเขาเรียกโฟร์แมนใหญ่โตมโหฬารเลย ที่ประเทศญี่ปุ่นนะ แล้วก็มี ฝรั่ง โอ้นั่นก็ สร้างคอนโดสร้างอะไรเป็นโอ้โห ตึกใหญ่โต ส่วนคนไทยเป็นคนขับแท็กซี่ เออ คนไทยขับแท็กซี่ มาถึงฝรั่งยืนอยู่ ยืนอยู่ที่ลงจากสนามบินนะ อ่ะญี่ปุ่น ฝรั่งเดินมาก่อนเลยตึ๊ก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  โบกรถเลย โบกแท็กซี่เลยเพ่เพ่จอดหน่อยเนี่ยแต่มันพูดฝรั่งนะแต่กูพูดไม่เป็น ยูยูยูจอดหน่อยเนี่ยจ้ะ <laughs> ไอ ญี่ปุ่นก็มาเลย เฮ้ยเฮ้ยจอดด้วยเนี่ยแต่พูดฝรั่งพูดพูดไม่เป็นไง ไอ มันก็ขึ้นคนไทยก็จอดเสร็จปุ๊บ แล้วแท็กซี่ก็ไม่มีใครรับมันมีแท็กซี่อยู่คันเดียว แท็กซี่คันเดียวแต่นี้มันมืดแล้วเนาะ มันใกล้มืดใกล้อะไรเงี้ย มันก็โซเลโซเลแต่ไฟประเทศไทยเยอะอยู่แล้วเปิดเปิดนู่นน่ะกรุงเทพอะเปิดจริงจังไม่ต้องกลัว แล้วมันก็อย่างนี้ไอ้เบส แล้วมันก็ขึ้นแท็กซี่เลย ญี่ปุ่นมันก็ถามฝรั่ง ฝรั่ง นายมาประเทศไทยทำไม มันก็บอกว่าพอดีจะมาสร้างคอนโดที่ประเทศไทยเพราะนะ นี่นี่เอาโคกสนับเพื่อโคกนี่โคกโคกเพื่อโคกสนับสนุนเรา
กิน
กินหน่อยอ่ะอ่ะ อืม เนี่ย เพื่อโคกสนับสนุนเอาไปก่อน เอาต่อ มันก็ถามว่ามามาทำไมที่ประเทศไทย ฝรั่งมันก็บอกอ๋อ ผมมาดูงานที่ประเทศไทย พอดีผมจะสร้าง คอนโด ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบไอ้นี้ ร้อยห้าห้าสิบชั้นจะสร้างคอนโดร้อยห้าสิบชั้น ฝรั่งก็โอ้เอ้ยญี่ปุ่นก็โอ้ บ้านยู สร้างห้าสิบชั้นกี่วันเนี่ยก็ถาม ฝรั่งก็บอก เดือนหนึ่ง เดือนเดือนหนึ่ง ประเทศไอ สร้าง ตึก ได้ สองร้อยชั้น โอ้โห คิดดูเดือนหนึ่งสร้างตึกได้สองร้อยชั้นไอ้เบส อันนี้ญี่ปุ่นมาเลย โอ้
เหมือนใครเคยเล่าให้ฟัง
ไม่ไม่มีอ่ะมีกูเล่าเลยละ
มีมีมี เหมือนใครสักคน
พอพอไอ้เนี้ย พอไปถึงปุ๊บ ญี่ปุ่นก็บอกนะนี่ บ้านบ้านเราอะ สร้างนะ อาทิตย์อาทิตย์เดียวอะ ได้สองร้อยสี่สิบชั้นยังไง อาทิตย์เดียวได้สองร้อยสี่สิบชั้นไอ้เบสดูญี่ปุ่นดิ แล้วเขาก็ขี่รถไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ แล้วถึงผ่านตึกพอดีเลย ผ่านตึกตึกอะไรไม่รู้ชื่อตึกอะไรไม่รู้ ผ่านตึกพอดีเลย ก็เลยไอ้ฝรั่งกับญี่ปุ่นก็ถามว่า อ้าวยู คนไทย อันนี้เขาเรียกกันตึกอะไร คนไทยก็งงเลย ไม่รู้สินะ เมื่อวานผ่านมายังไม่เห็นเลยว่าน่ะมึงคิดดูว่าคนไทยแม่ง เก่งกว่าประเทศนอกอีกอะสร้างตึกวันเดียวไอ้เบส ไง ไอ้สัตว์ไม่ตลก <laughs> หรือกูเล่าไม่ตลกเหรอ เรื่องจะเอาบางระจัน
แล้ว
ไม่เอา
ปลาใช่ปลานิลไหม ฮะ ปลาอะไร
เทียมนะ
คัน คันสั้นเหมือนปลาตะเพียนอะ ใช่ไหม ใช่มันสั้นเหมือนปลาปลาตะเพียนไหม เป็นยังไง
เหมือนลูกเต่า
มันสั้นเหมือนปลาตะเพียนอะ นะหนูไม่ละหนูไม่ละ หนักไหม
อยากอยู่
นั่นนะ ไม่ไม่จะไปพันสาย
จะทำไป
เอาเอาอันนี้มา ฮะ ใช้สวิงไหม
ใช้ใช้เบ็ดหันกล้องไหม
นั่นต่อนะ ใส่เลยปล่อยหย่อน อยู่ไหม ฮะ อยู่ไหม
อืม
อยู่ไม่อยู่ อยู่ไหม
เดี๋ยวเอาเสื้อชูชีพมา
ปลายังอยู่ไหม
ไม่รู้อ่ะถือไป
เดี๋ยวต่อ อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโดนทัน ไม่เป็นปันนี้หรอ
เหมือนจะไม่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ลงน้ำแต่เช้า ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ไม่เอาใช่พี่ ลึกไหม
นะ
ลึกไหม
ลึกอยู่
ป้านีมันกินขันไม่สั้นมันก็
เบ็ดดึง
อยู่ไหม
อยู่
ไหนไปทางไหนแล้ว
ดึงไว้ก่อน
อยู่กับพนนท์
ปลาอะไรไม่รู้
ไปจับมาแล้วเนี่ย
ใจเย็น
โอ้
ช่างมันช่างมัน ดึง เบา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 เบ็ดเบา ไปนู้นไปนู้น พอวางลงวางลง วางวาง
กินคันสั้น ดีนะว่าเห็นทัน
ถ่ายคลิปได้ปะ ใจเย็นนะเบส
อืม ดีนะว่าเห็นทันนะ
นี่นะครับชม <laughs> ปลาตัวที่สอง เปลี่ยนไซส์บอกใหญ่ๆดึงยาก หูหนาวแต่เช้าเลยท่านผู้ชม โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปห้วยบกหลวงเยี่ยกูเนี่ยไอ้เหี้ย กูอยากเกลียดตีปลานิลน้อยอะฝ่ามือฝ่ามือเยอะแยะ มันได้อยู่แล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ไหวเลยป๊อก
ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
อะไรครับ
ไอ้ป๊อกกูเองนน
อ๋อว่า
ไม่ไหวเลยป๊อก
ทำไมเอ้า
ปลากินกูไม่ไหวแล้วจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ปลาอะไรกินนะ
โอ้โหสัตว์ร้ายทั้งนั้นไอ้ป๊อก
เบ็ดขาดไหม
ล้วนๆ
ฮะ
เบ็ดขาดเลย
เบ็ดขาดเบ็ดหลุดโอ้โห
สายห้าสิบไม่กินอ่ะ
สายห้าสิบไม่กินกินสายน้อยมันดีไหม
เออ
อืม
มันมันระแวงสายไงสายมันใหญ่เกิน
ไม่มันระแวงตัวเบ็ดมากแต่นี่โอ้โหมันที่ไหม
โอ้ยถ้ากินตัวเบ็ดเล็กไง
อืม
เฮ้ยพี่นนท์
มันกล่องอะไรไส้ไก่
ดูปลาดิ
ปลาอะไร
ปลาลอยตายมา
ไหนเอามาดูด้วยเบ็ด ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ใช่ไก่เพื่อนเหยื่อล้วนๆเลย
ไม่เป็นคุยๆเนี่ย
อ๋อใช่เหยื่อ ไม่ลองแขวนไส้ไก่ไปแล้วเบ็ดตัวใหญ่
นี่ลองแล้วไม่กิน
ไม่กิน
อืม
นี่เห็นกินเหยื่อล้วนๆเลย
เออคราวหน้ากูจะ
เออก็จะได้ก็ก็จะได้ไอ เราก็จะได้ขายเหยื่อสูตรสองใน
<laughs> ไอ้เหี้ยมันไหลไส้เลยมึงเห็นไหมเนี่ย กินโอ้โหเหี้ยป๊อกเอ้ยมึงมึง
ได้กี่ตัวแล้วนะ
เพิ่ง กูได้แค่ตัวไอ้สองตัว
สองตัวเยอะ
เออตัวน้อยตัว
อืมอืม
ไอ้เหี้ยกินหูป๊อกเอ้ยอยากให้มึงหมายอะ
แล้วถ่ายวิดีโอกันไหม
ถ่ายหมดเนี่ยทำคลิปอยู่เนี้ย
เออเออเออ
โอ้ป่ากิน
เออส่งไหมกูดูมั่งถ้าเกิดมาบ้านแล้ว
เออแต่มึงคิดดูอะปกติเราดึงปลาไม่ถึงห้านาทีก็ขึ้นฝั่งนะ
เออเออเออ
นี่ยี่สิบนาที
ชั่วโมง เอายี่สิบนาทีไม่ขึ้นเลยอะ
สอง
ยี่สิบนาทียี่สิบครึ่งชั่วโมงอะ
สองสองตัวแรกดึงไม่เข้าอ่ะ
ตัว สองตัวแรกดึงไม่เข้าอะตัวท้ายๆมาเริ่มรู้หลักไง
อืม
เออแล้วมึงทำเหี้ย
โอเคโอเค
มึงทำเหี้ยอะไรอยู่
นั่นแหละ จดมาดน้ำอยู่เข้าอืมเข้าเวร
ไงเออ เออเออเอองั้นแค่นี้ละ เกณฑ์นี้คันเนี่ยคันคันคันสองนะ
อืม
ปั๊บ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  ไปก่อนจ้านะ ต่อเยอะไหมลุงอะ
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ถ้าไกลๆก่อน
ไม่เท่าไหร่
ไกลๆก่อนถึงจะมี
แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย แทบเลยไม่มีเลยมีก็มีขวา
มีด้านนี้ด้านข้างนี้
อืมข้างเดียว
ตอนนั้นลงไปตักไอ้ของข้างล่างโดยเนี่ยสักพักนั้นเราจะมีต่อสักพักปลายเบ็ดเลยปลายเบ็ดไปหน่อยมันจะมีต่อ มันจะมีอันนั้นนะต่อข้างนี้ ต่อนะแต่ผุไปเลยยังไม่รู้
ไม่รู้แต่ไม่
ต่อขนาดเนี้ย
ไม่เท่าไหร่ลุงไอ้ตอง
ทำไมอายเจ้าของมา
ไปไปแป๊บเดียวนะ
อืม
ลุงลุงที่ไปแป๊บเดียวนะ
อืม
มันอายมั้ย
ไปพวกกิน
ไป
โอ้อย่างอย่างนี้ต้องไปเลยเนาะอย่างเงี้ยจะได้กินอีกเนาะ
จังหวะว่าจังหวะปลาเข้าไปดิ
เพราะตรงนั้นยังไงก็เขากิน
กินตรงนั้นกินอยู่แล้วปลานิลนี่นะ
กิน
ผมยังชอบเลยตรงนั้นแม่งปลานิลตรงนี้แม่งอสุรกายงั้นเลย ไอ้คันไอ้คันที่อย่างงี้ไม่มีแป๊กๆอย่างงี้ไม่มีอะไรอย่างงี้
อืม
ขึ้นชื่ออยู่แล้วไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้หมายเนี่ยหมายยี่สกอยู่
อืมยี่สกพวกนี้ ของลุงมีกี่หมายแล้วนะ
ตรงนี้นี่นี่นี่ แล้วก็เนาะ
นู่น
ตรงนั้น
พนนท์พนนท์
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
นนท์พนนท์
ตับ เอาเร็วไปไปจับ สับดีดิสับสับก่อน สับให้มันดึงกัน เดินมาซ้าย เดินซ้าย อยู่ซ้ายเลยซ้ายสุดเลยคนอ่ะ ขึ้นมาซ้ายเลย
ใจเย็น
ใจเย็นเย็น ขึ้นมาซ้ายเลย เบา เอามาดีๆมาดีๆ มาดีๆดีๆดีๆอย่าดิ้นครับ
เข้าต่อวะ ลุง
ฟัง
ต่อต่อต่อเข้าต่อยังไงลุง
ปลาอยู่ไหม
อยู่ที่ไหนฮะ
เดินหนูจับให้ไหม
อยู่ไหม
ให้ให้ลุงจับให้ก่อนก็ได้ มันมันลุงไปเอา
ว่าไว้ เดี๋ยวสักหน่อย ดีมาแล้วมั้ง ต่อ มาบอก
ออกไหม
เอาเรือไหม เอาเรือมันจะไปได้ไหมมันจะ สู้ลมไหวไหม
ลองลองลง ลองมีอะไร
เรือลำเล็กอะ <laughs> เรือมันลำเล็ก อืม
เห็นยังว่ามันดึงยังไงฮะ
มันเป็นแบบไหนนี่ไซส์สิบ
ไหลสิบเลย
ไซส์สิบ ตัวนี้ไซส์สิบ ไซส์สิบสิบขึ้นอ่ะ
อืมสิบขึ้นอยู่แล้ว
เนี่ยสิบขึ้นทั้งนั้น
โอ้ย กินแห้วอีกแล้วเราว่ะกินแห้วบ่อยเงา อุ้ยเนี่ย โอ้เอาไม่อยู่
แห้วอีกแล้ว
ไหนว่ามันอายเจ้าของ
เจ้าของมาแรงกว่าเดิมเลยอะ
ไม่อายนะ ฮัลโหล
หืม
มันไม่อายเจ้าของที่เนี่ย
มันไม่อายอะเนี่ย มันโชว์ดึงโชว์อีกเนี่ย
ต้อนรับต้อนรับ
ไม่แม่ง ลุงบอกมือมือแทบขาด
บาดไปเยอะเลย
หน่อยเดียว
หน่อยเดียว
พอพอเราสู้ไม่ไหวเราก็ต้องปล่อย
ก็ปล่อย
อ่ะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเวลาทิดปิดทริปของพวกเราแล้ว ก็โห ดึงเป็นไงเบส กระจุยกระจายขาดกระจุยกระจายเลยใช่ไหม
อืม
โอ้โห
ลอกลั่น
ลอกลั่นขันโกงแบบโอ้โหสุดๆครับท่านผู้ชมแม่ นี่เราก็ได้อะเบสยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิว่าตัวนี้เป็นไง
อืม
ไซส์ไซส์โอ้โหเบลเลอร์เทอร์ โอ้ยเอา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 หยิบหยิบให้ท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้ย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  นี่นะครับ หนักไหมเบส
หนัก
โอ้โหสุดๆอะตัวเนี้ย ก็เราดึงมาทั้งหมดสิบทีเนาะ
อืม
สิบที ได้มาตัวเดียว
ตัวใหญ่ชุด
แล้วก็ตัวปันไอไอปลาอย่างนี้เราไม่นับนะครับ เพราะว่าเป็นปลาน้อย อย่างนี้ดึงเป็นสิบนะครับ ได้ตัวเดียวไม่ไหวเบสหนักจัด
ตะเพียนก็อืม
ตะเพียนเป็นไงเบสดึงตะเพียนไซส์สวยงามเลยนะเบส
อืมก็คือ
โอ้โหกินกินกินมันจริงๆครับ โอ้นี่เรามากันที่หมายไหนนะไอเบสเกาะสวรรค์
เออ
เกาะสวรรค์จริงๆนี่นะครับเราอยู่ตรงไหนเบสให้ให้ท่านผู้ชมดูหน้าห้องน้ำ
น้ำน้ำน้ำคือ
หน้าห้องน้ำเลยนอนที่หน้าห้องน้ำเลยเพราะน้ำมันลดลงมันก็เพิ่งจะได้ลงกัน ก็ เราก็มา เหมือนเดิมมา test เหยื่อลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกของเราเหมือนเดิมนะครับ กับ ปลาโอ้นี่เลยครับท่านผู้ชมโอ้หนักหน่อย สายนี้เลยนะครับโอ้โหดึงไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นดึงขึ้นไม่ได้จริงๆโอ้โห ดึงเป็นสิบได้มาตัวเดียวก็ยังยังถือว่าดีนะครับกับ
ไอไอตัวนั้นก็
ตัวนั้นขาดกระจุยกระจายเอาเรือไปแล้วก็ไม่ได้
อืม
ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับกับทีมงานลำไอทีมงานกระชังแตกแดกไม่เลิกนะครับ ก็เรามากันด้วยกันวันนี้ไอกี่วันนะ
หนึ่งหนึ่งคืนสองวัน
ไอ หนึ่งคืนสองวันนะครับผม ยังไงก็ อย่าลืมเหยื่อเราด้วยนะครับกับเรือลำบ่มกระชังแตกแดกไม่เลิกนะครับ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย แล้วก็มี TikTok เบสตอนนี้ช่วงนี้กูทำ TikTok มีคนดูอยู่ ยังไงก็ช่วยกันดูนิดนึงพวกผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ตัวนี้ชอบดิ้น
อาจจะตัดต่อไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมเบ็ดเก็บเบ็ดเก็บเบ็ดกลับบ้านกันได้แล้วโอเคครับผมสวัสดีครับผม